สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมผมจะมีข่าวอัปเดตจาก Reddit ครับผมเป็น Reddit ของทาง War Robot อย่างเป็นทางการนะ โดยข่าวแรกครับผม ผมจะพูดถึงระบบจับแฮกเกอร์ ระบบจับโปรอ่าโปรนี่โคตรเป็นปัญหาของเพื่อนๆหลายๆคนแล้วผมแต่ตอนนี้เพื่อนๆสังเกตไหมว่าโปรมันน้อยลงหรือว่ามันหายไปหรือว่าเราแทบจะไม่เจอมันเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าตั้งนานแล้วผมไอ้ทาง War Robot เนี่ยนะเขาใส่ระบบจับโปรอัตโนมัติขึ้นมาครับผม แต่โดยแต่ก่อนเนี่ยคือเขาจะไอ้ทำการแบนโปรแบนแฮกเกอร์เนี่ยด้วยทีมงานครับผมจากที่รายงานเข้าไปปุ๊บท้ายเกมใช่ไหมเจอโปรแล้วก็รายงานไป แล้วเขาก็จะมากดแบนรายงานชั่วคราว แบนนานขึ้นแล้วก็แบนถาวรไปเลยครับผม แต่ว่าหลังๆวันเนี่ยเขาทดลองระบบจับโปรแบบอัตโนมัติครับถ้าเกิดเจอโปรปุ๊บอ่ะระบบอัตโนมัติแบนอัตโนมัติเลยอ่าประมาณนั้นแล้วเขาก็ พัฒนาระบบมาได้จนจะสมบูรณ์แล้วครับผมเพื่อน จากเพื่อนๆที่สังเกต จากที่เพื่อนๆเล่นมาอาจจะสังเกตได้ว่าโปรน้อยลงหรือเปล่า <laughs> และ มันจะมีการปรับอะไรอีกนิดหน่อยครับผมเกี่ยวกับอาวุธแล้วก็หุ่น เริ่มจากอาวุธครับผมรู้สึกว่าได้ข่าวมาว่าคลอครับผมปืนจรวดสนิมขนาดเล็กเนี่ยจะลด damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอืมมันก็โอเคนะและมาเราอะไรไอ้ตัวนี้แบบมีปัญหามาก จะได้บวกเลือดเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การชาร์จโล่ครับผมขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อืมก็โดน nerf ไปก็ buff ขึ้นมาอืมแหมมันและ ป้อมปืนของมาก็จะได้ buff ขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ กระจิ้นหนึ่งเพื่อเตอ และข่าวสุดท้ายครับผมเพื่อนเพื่อนหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยสังเกต ว่าทำไม Avalanche ของเพื่อนๆมันไม่ทะลุโล่แล้ว โอ้ยเขาได้ปรับ skill ผู้เชี่ยวชาญวัตถุระเบิดครับผม Explosive Expert ปรับลงมาเขาบอกว่าตอนแรกอะที่มันทะลุโล่อะมันเป็นบั๊กมันไม่ถูกต้องตามหลักที่เขาวางเอาไว้ เอ้ย หลายอีเวนต์นะ นานนะนี่คือแบบเฮ้ยมันตุกติกนะ <laughs> คือจริงๆเขาบอกว่าการทำงานของ skill เนี้ยมันผิดแผนเขาไม่ได้ต้องการที่จะให้ใจ Avalanche เนี่ยมันโหดขนาดนั้นเปลี่ยนเกมได้ขนาดนั้นครับผมซึ่งปกตินะตอนที่มันทะลุโล่เนี่ยมันจะเป็นเลข สองจุดห้า ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็น สองจุดห้า เท่าครับ ซึ่ง สองจุดห้า เท่าจาก สิบสอง เมตรก็กลายเป็น สามสิบ เมตรอะระยะของโล่คือ สามสิบ เมตรมันก็เลยโดนตัวได้ผมเวลาโดนมีโล่ม่วงหรือว่าโล่เหลืองอะไรอย่างงี้มันก็ทะลุได้ แต่ว่าเขาปรับจริงๆเขาบอกว่าแค่ สองจุดห้า เมตร จาก สองจุดห้า เท่าเหลือ สองจุดห้า เมตรอือหือคือจาก สิบสอง เมตรเป็น สิบสี่จุดห้า เมตร แล้วมันจะทะลุโดนได้ยังไงเพราะว่าโล่มันสามสิบเมตรไงแล้วรัศมีมัน โอ้โหคือจริงๆมันก็ต้องควรแก้ทันทีป่ะไม่ใช่แบบเฮ้ยปล่อยเขาอัพกันก่อนแล้วก็ถึงจะมาบอกอ๋อมันผิดคือมันคือความผิดพลาดอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะ โอ้ยโอเคเพื่อนๆใครโดนกันบ้างล่ะ Avalanche อ่ะ <laughs> ผมโดนไปสี่ ว้าวโอเคเพื่อนๆยังไงก็มาคุยกันได้นะว่าใครโดนกันบ้าง <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย